สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสุภุสุคนนะครับวันนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะครับ ไม่ได้เลาะไปทางไหนเลยนะครับวันนี้ จะพามาเบิ่งนะครับบ่อ วิธีการเฮาเฮ็ดบ่อนะครับบ่อเลี้ยง หอยนะครับเฮาสิเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยง อิหยังกะย่านะครับ เฮาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับลดต้นทุน เฮาก็หาวัสดุนะครับที่ มีอยู่ในให้ในนาเฮานะครับนี่ก็คือไม้ยูคาครับพี่น้อง ไม้ยูคาลิปตัสนะครับตัดมาตนา ตัวนี้ผมก็จะใช้ ผ้าใบนะครับผ้าใบ ที่เพิ่น เฮ็ดสแตนมา ปิดทิศปิดไฟนะครับผ้าใบไฟเอาก็มาห้องพื้นนะครับเพื่อที่จะ บ่ให้ดิน มีดินมีหยังนะครับเข้าไปแทง สลับพยางของเฮานะครับ เมื่อเวลาเฮาตีโค้งนะครับโค้งผมก็จะทำประมาณนี้นะครับที่ประมาณนี้ เพื่อเป็นการเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์หอยเชอรี่นะครับผมก็ได้นำมาเลี้ยง ซึ่งหอยเชอรี่เฮาก็ไปหาได้นำให้นำหน้าเฮานะครับ นำห้วยนำหนอง นำคลองนำบึง เนี่ยเอาอีหยังให้กินกับเกี้ยงเด้อเพิ่นนี่ ปากง่ายๆกว้างๆนี่ครับ หอยเชอรี่ตัวนี้ก็ เพิ่นจะผสมข้ามสายพันธุ์มาครับ เพิ่นเป็นเน็บเอากับหอยหน้าบ้านเฮานะครับลายอ้อมอ้อยเลย นะเลื่อยออกมาลายครับพี่น้อง นะครับ ว่าธรรมดาครับการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์เพิ่นนี่ แปลงร่างมานะครับ หอยเชอรี่เพิ่นผสมกับหอยนา ก็จะออกมาลายๆแนวนี้นะครับ เอามาเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้ นี่ อาหารการกินเพื่อนก็กินง่ายๆครับนี่ เลี้ยงง่ายแล้วก็การใส่ใจดูแลเฮาก็ต้องเบิ่งเพิ่นดีๆเด้อนะครับพี่น้อง นี่คุณผมกำลังเพาะพันธุ์นะครับ เพาะพันธุ์เพื่อที่จะขยาย เนี่ยเพื่อที่จะขยาย เพื่อที่จะขยายนะครับ เอาแบบง่ายๆเลย เอาใบกล้วยให้กินกับเกี้ยงเอื้อเติดครับ ใบไม้ใบมันลงไปนี่โบ้ย นี่ครับ เป็นจะอยู่แบบนี้นะครับอาศัยอยู่แบบเงียบๆเพิ่น วิธีการเฮาก็ คือประหยัดนะครับการประหยัดต้นทุน การประหยัดต้นทุนของเฮาก็คือ เฮาก็มีวัสดุ อย่างแน่เฮาก็นำมานะครับจากไร่จากนาเฮา เอามาตีเป็นโครงสร้างนะครับตีเป็นโครงสร้าง เป็นล็อกน้อยๆจังซี่นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะขยายนะครับพื้นที่นี้ให้มันเต็มเบิด นะเมื่อ ลูกหอยนะครับ หอยของเฮาออกมา ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะเพาะ ไข่หอยนะครับตัวนี้ก็ไข่หอย พันธุ์เชอรี่สีทอง เชอรี่สีทองนี่ก็ ไปหาเก็บเอาไข่เอาอย่างมานะครับ มาแล้วก็มาเพาะอยู่แบบนี้นะครับประมาณนี้ ไข่เพื่อก็สิตกลงไปในนี้นะครับ เพื่อก็จะกลายเป็นหอยนะหอยตัวน้อยๆตัวนี้เพิ่งจะเพาะได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป นะครับเพิ่นก็เริ่มอ้อแล้ว สังเกตเบิ่งนะครับ การ ไข่เพิ่นที่มันแก่แล้วนะครับแก่เต็มที่ นี่สีขาวๆนี่นะครับ เพิ่นก็จะเริ่มลุด ลุดลงช่องนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตกลงไปในน้ำนะครับ นี่คือไข่หอยเชอรี่สีทอง นะ ก็เพาะพันธุ์ไว้นะครับตอนนี้ก็เพื่อที่จะขยาย เท่ากับใช้ผ้าใบแล้วก็ใช้พลาสติก กับผ้ายางพลาสติกเฮาเนี่ยนะครับสั่งมา ตามร้านค้าขายเกษตรภัณฑ์ทั่วไป ราคาก็หลักร้อยนะครับเฮาก็มาเฮ็ดแบบนี้ นี่ก็คือ <coughs> หอยไข่เชอรี่ทั่วไป นะครับผสมกันแน่นะครับ เฮาก็หามาตาม ทางหนองน้ำห้วยหนองคลองบึงเฮานะครับมาเพาะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า ออกหลายไข่เพิ่นก็ ออกหลายพอสมควรนะครับ เพิ่นก็สิจับ อยู่ตามขอบนี้นะครับเฮาเบิ่งบ่ดีเฮาก็จะบ่เห็น นี่ตามขอบ แต่ว่าผมจะยก ขึ้นมาให้เบิ่งครับตอนนี้ อยู่หน้าพักตบนะครับ ตามง่าเงาพักตบนี่ครับ ซาบลาบ หอยน้อยๆอ๋อนะครับ จะมีตะไคร่หอยนะครับตอนนี้ นะครับหอยน้อยๆนี่ เพิ่นออนไลน์แล้วนะครับเนี่ย ทีนี้จะประมาณเป็นแสนๆพุ่นละ นี่พี่น้อง แต่ละมอง นี่คือเพิ่นฟักนะครับ ฟักออกมา จากไข่หอยนะครับ ที่เฮาเพาะไว้ เพิ่นก็จะออกมาเป็นหอยน้อยนะครับ นี่ก็คือ การเลี้ยงการเพาะของเฮา นะใบแห้งบ่ได้ครับตัวนี้ ติดมานะครับนำมือนำอย่าง นี่ก็คือวิธีการเฮ็ดวิธีการเลี้ยงนะครับสำหรับพี่น้อง เกษตรกรท่านใดนะครับคิดต้องการอยากจะเลี้ยงนะครับ เริ่มต้นจาก การลงทุนหลักร้อยนะครับ ตามขอบบ่อนะครับ ตามขอบบ่อเพื่อสิจับสับลาบอยู่มีแต่หอยหน่อยครับ นี่ ผมคนมักหอยครับ หอยใหญ่หอยน้อยนี่แซ่บพ่อๆกันเด้อครับหอยเชอรี่ เป็นการเลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่าต่อไปนี่ หอยของเฮาน่ะสิอึด เพราะว่าการใช้ สารเคมีนี่หลายนะครับ ยาฆ่าหญ้านี่ไปแต่ละทุ่งนี่ผมบอกเลย แดงจึ้งครึ่ง ถ้าเฮาบ่เลี้ยงไว้นี่ สิบ่มีหอยกินเลยนะครับเฮาก็ต้องเลี้ยงไว้ นี่คือหอยเชอรี่นะครับ นะ ตัวนี้คือแปลงเพาะไข่เชอรี่สีทอง นะครับเชอรี่สีทองเพิ่นกะกำลังทยอยออกนะครับ เชอรี่สีทองกำลังทยอยออกเช่นกัน เดี๋ยวผมจะ พามาเบิ่งนะครับ นะครับ ลูกหอยไข่หอยเพิ่นก็จะ จับอยู่นี่นะครับ จับอยู่ตามเงานี้ เพิ่งจะฟัก ออกมานะครับ ประหยัดต้นทุนเด้อพี่น้องเรา ทำยังไงก็ได้ให้ประหยัดต้นทุน พ่อนี่ก็กำลังขยับขยายนะครับ อยู่ในบ่อนะครับบ่ทันได้หลายปานใดครับเพิ่งจะเฮ็ดเพิ่งจะทำ กลับมาอัปเดตสู่พ่อพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าการเลี้ยงหอยเฮาจะ ทำยังไงให้มีการลดต้นทุน ลดต้นทุนให้มันน้อยที่สุดนะครับบ่เฮาก็บ่ต้องลงทุนหลาย มีน้อยเฮาก็เริ่มจากน้อยไปซะก่อนนะจบคลิปนี้ไว้ซะก่อนนะครับสำหรับพ่อพี่น้องเฮา นะครับ ที่ ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง คลิปหน้าคลิปใหม่เดี๋ยวผมจะ เอามาสู่เบิ่งนะครับ ว่าผมจะไปม่องใดถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างหอยเชอรี่เฮานะครับกำลังทำเพาะพันธุ์ นี่วิธีการของเพิ่นนะครับ ขอบคุณนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำหรับก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ